อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตมีบทบาทหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง บริหารกิจการของมหาวิทยาลัยให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎ ระเบียบ ประกาศ และข้อบังคับของทางราชการและของมหาวิทยาลัย ทั้งนี้ให้สอดคล้องกับนโยบายและวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัย สอง ควบคุมดูแลบุคลากร การเงิน การพัสดุ สถานที่ และทรัพย์สินอื่นของมหาวิทยาลัยให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎ ระเบียบ ประกาศ และข้อบังคับของทางราชการและของมหาวิทยาลัย สาม จัดทำแผนพัฒนามหาวิทยาลัย และปฏิบัติตามนโยบายและแผนงาน รวมทั้งติดตามประเมินผลการดำเนินงานด้านต่างๆของมหาวิทยาลัย สี่ รักษาระเบียบวินัย จรรยาบรรณ และมารยาทแห่งวิชาชีพของข้าราชการพลเรือนในมหาวิทยาลัย ห้า เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยในกิจการทั่วไป หก เสนอรายงานประจำปีเกี่ยวกับกิจการด้านต่างๆของมหาวิทยาลัยต่อสภามหาวิทยาลัย เจ็ด แต่งตั้งและถอดถอนผู้ช่วยอธิการบดี รองคณบดี รองผู้อำนวยการสถาบัน รองผู้อำนวยการสำนัก รองผู้อำนวยการศูนย์ รองหัวหน้าส่วนราชการ หรือรองหัวหน้าหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่าคณะและอาจารย์พิเศษ แปด ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานของสภาวิชาการ สภาคณาจารย์และข้าราชการ รวมทั้งส่งเสริมกิจการนักศึกษา เก้า ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามกฎหมาย กฎ ระเบียบ ประกาศ และข้อบังคับของมหาวิทยาลัย หรือตามที่สภามหาวิทยาลัยมอบหมาย ในช่วงที่ผ่านมา ท่านอธิการบดี บริหารจัดการมหาวิทยาลัย ภายใต้ปรัชญาการมีความสามารถในการสร้างความเข้มแข็งของการอยู่รอดอย่างยั่งยืน และมีธรรมาภิบาล มีการบริหารจัดการคุณภาพทั่วทั้งองค์กร ใช้กระบวนการบริหารจัดการคุณภาพตามเกณฑ์คุณภาพการศึกษา เพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศ หรือ เอส เปก เพื่อผลักดันกระบวนการทำงานทั้งสายวิชาการและสายสนับสนุนให้เชื่อมโยงกันเป็นระบบ โดยให้การประกันคุณภาพภายในเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้กำหนดนโยบายแนวทางการพัฒนามหาวิทยาลัยในการผลิตบัณฑิต วิจัย บริการวิชาการ และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมอย่างบูรณาการ โดยพัฒนามหาวิทยาลัยให้เป็นมหาวิทยาลัยเฉพาะทางที่ผลิตบัณฑิตและพัฒนาสังคมบนพื้นฐานความเชี่ยวชาญที่โดดเด่นเป็นอัตลักษณ์ของตนเอง โดยเน้นคุณภาพและการสร้างความเข้มแข็งเพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้วยองค์ความรู้ที่ก้าวหน้าและได้มาตรฐาน รวมถึงเร่งรัดพัฒนาหลักสูตรใหม่ในลักษณะบูรณาการศาสตร์บนพื้นฐานความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านและความคิดสร้างสรรค์เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานที่เฉพาะเจาะจงและสร้างความเข้มแข็งเพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการของหลักสูตรที่พัฒนาและปรับปรุงแล้วเพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและสามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืนนอกจากนี้ท่านอธิการบดียังได้ปรับนโยบายการบริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเพื่อรองรับการเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐโดยจัดประชาพิจารณ์และจัดประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจและสร้างการมีส่วนร่วมของประชาคมสวนดุสิตสู่การเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐเพื่อเป็นมหาวิทยาลัยสวนดุสิตในอนาคต
สวนดุสิตนั้นไม่เคยมีใครเก่งคนเดียว ครับเท่าที่เป็นมาในตำนานของสวนดุสิตนั้นไม่เคยมีใครเก่งคนเดียว เพราะอาจารย์สวนดุสิตไม่เคยสอบได้ที่หนึ่งของประเทศไทย ไม่เคยมีใครเก่งคนเดียว ครับ แต่เมื่อรวม ความสามารถของอาจารย์เข้าไปแล้ว สวนดุสิตเก่งครับ เก่งที่รวมความสามารถของอาจารย์เข้าไปถ้าถามว่าผมเก่งไหม ไม่เก่งเลยครับ แต่ทำไมสวนดุสิตถึงไปได้อย่างดี เพราะทีมงานทั้งหลายนี้ครับช่วยกันทำทำให้ ดูดีขึ้น